เป็นแบบบ้านเรา
เออถามแม่ เดือดปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดแล้วแม่
เรามาดูกันนะครับ
ไม่คนเนาะบอกคน
แล้วขอดูไก่ก่อน ขอดูไก่ก่อน
ใจบ้านนี่นี่
ใส่ใกล้บ้าน โอ้จักโตนี่จ้า
สองโตจ้า
ลองโตด้วยจ้า ใส่ลงไปค่อยๆใส่จ้า โอ้ใส่เลยจ้า โอ้
มันมีใบชินามอนด้วยเนี่ย
อย่าไปจับจ้า ใส่ลงไปนะจ๊ะ ต้มไก่บ้านนะจ๊ะ อืมแซ่บๆด้วยจ้า
บ่แซ่บปานใดดอกพอกินได้ล่ะนี่เห็นบ่
ใส่เอ๊ะเอ๊ะอันนี้อีหยังวะ
นี่ อ่ะหัวใจตึ๊บตึ๊บ
แมนยุติ
ตึ๊บ แม่นี่หัวใจใช่ไหมแม่
เอาพี่
ใครสั้นหลัง
ไปไปเอาพี่
อ๋อใครสลังขอโทษจ้ะ
เฮ้ย
ไอ้น้ำอยู่กับพี่บูม
เออ
อืม
ตับ
แม่อันตับไม่ได้เด้อบูมตับกินไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้นะ
มีคนจองครับเขาเขาจองตั้งแต่ยังไม่ฆ่าครับ
ตับ
ยายกับพึ่งเหรอครับ
ตับของกูเด้อ
เฮ้ยเลือดเนี่ยเลือดใส่ที่หลังสิ
ผมจองเลือดครับพี่ผมจองเลือด
ใหญ่กระจองเลือดเลือดแซ่บ
บอผมจองก่อนมัน
กูจองน้ำกูจอง
ไกลยากเห็น
บรรยากาศเนี่ยมาแรงนะจ๊ะ
น้ำ
อีสานน่ะ
เดี๋ยวจองไม่ได้
ปิดบ่ปิดฝาบ่
บ่ต้องปิดเออ
บ่ปิดฝาติ
บอบอ
ถ้าปิดฝามันจะน้ำมันจะ
ได้แม่
วาร์ปมาดูนะจ๊ะ
ไม่หยัง
วาร์ปมาดูอันนี้จ้ะ
เออ ไอ้นี่มีไหนอ่ะ ไอ้เครื่องดูดฝุ่นนะอันอันที่.